ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้าน วันนี้ก็มาพบกับผมอาจารย์อ้น10แต้มเช่นเคยครับในหน้าที่ของผมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ พักผ่อนครับ อาจารย์อยู่ที่บ้านครับ แต่ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านครับคอมเมนต์มาหาครรลองชีวิต นะครับ จะเปิดบริษัทหรือจะสร้างบ้านที่อยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวสักพัก จะมาหาครรลองชีวิตกันนะครับ ว่าท่านผู้ชมทางบ้าน จะสอบถามเรื่องอะไรนะครับ ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์อ้น
ครับสบายดีครับ
<laughs>
ชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
อ๋อคุณอั้นครับ
ครับคุณนั่นนะครับ พี่จะดูครรลองชีวิตเรื่องอะไรครับพี่
เออพี่จะดูเรื่องอันนี้ พี่ว่าจะเปิดบริษัทจดบริษัทหน้าที่การงานบริษัทมันจะไปได้ดีไหม
ครับ
เออแล้วแบบโชคลาภอะไรของพี่เนี่ยมันมีไหมมันดีไหมอะไรเนี่ยปีเนี้ยปี
ครับ
อื่นๆด้วยอะไรเนี่ยมันหรือมันต้องดูปีต่อปี
ครับผมแต่ก่อนหน้าก็เคยดูมาใช่ไหมครับ
อืม อะไรนะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยดูที่อื่นมาใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่พี่ยังไม่เคยดูใครเลย
เอาเหรอครับโอเคครับงั้น
ใช่
พี่เกิดวันอังคารครับเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
วันอังคารวันที่22ครับ
เดือนอะไรนะครับ
เดือนตุลา
พศครับพี่
2528
ครับครับขออนุญาตคำนวณแป๊บนึงนะครับ วันอังคาร แต่เกิดดาวอังคารนี่ใจโจโลใจถึงอยู่แล้วครับแต่เกิดในภูมิภพโลกาวินาศมันอาภัพหน่อยนะครับเวลาจะทำอะไรแต่มันก็ดาวตกฟากไปที่ดาวศุกร์ มันจะร้ายซ้อนร้ายแต่กลายเป็นดีครับแต่อาจจะติดชอบบันเทิงหรือสังสรรค์หรือแบบ สังคมเยอะหน่อยครับพี่
อืม
ครับแต่โดยธรรมชาติหัวสมองอยู่ในมหาทรัพย์อะครับพี่เป็นคนที่คิดอะไรก็เป็นเงินหมดอะครับ
แล้ว ใช่ประมาณนั้นใช่
การวางแผนนี่เป็นเงินเป็นกำไรหมดครับเพราะว่าหัวสมองอยู่ในมหาทรัพย์เลยครับเนี่ยโดดเด่นมากครับ
อืม ใช่เพราะว่าเราผมคิดอะไรมันแบบมันต้องได้กำไรมันต้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตอน 32นี่ดวงมีอุปสรรคอะไรไหมครับเนี่ย
อืม มีอุปสรรคไหมมันจะเรียกอุปสรรคไหมผม มันก็เรื่องการเงินอ่ะมันติดติดขัดขัดอ่ะ
ครับอ๋อตอนช่วง32ใช่ไหมเพราะว่าแม่ผมดูตอนดวงที่มันตกนิดหน่อยครับ อืม
อืม
แล้วก็มีเรื่องติดขัดเรื่องการเงินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ณตอนนี้ย่าง38แล้วนะครับพี่
ใช่ครับ
ย่าง38นี่การเงินมันดีนะพี่แต่ ดาวประธานที่เสวยดาวพฤหัสถึงอายุ54เนี่ยตั้งแต่36มาพี่19ปีจะอยู่ในมหาทรัพย์การเงินจะคล่องแต่ดาวจรมันตกฟากโลกาวินาศก็คือ โลกาวินาศในที่นี้อาจจะหักเห ไม่ได้อย่างใจในปีนี้สักเท่าไหร่ครับพี่มีเรื่องให้ใช้หรือสูญเสียเกี่ยวกับธาตุเหล็กเยอะเลยครับ
อืม อืม มันมีรายรับมาพอรายรับมาปั๊บก็จ่ายเลยเงี้ยมันไม่มีเก็บไง
ครับ ใช่ครับมันดวงมันจะอีกต้องถึงวันเกิดอะดวงจะดีมากจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆเลยครับแต่ถามว่าณปีเนี้ย มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรแบบที่แต่มันเหนื่อยหน่อยไม่ได้เก็บ
ใช่ใช่ครับเหนื่อยครับ
ครับ เพราะว่า
เหนื่อยก็ต้องสู้อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าดาวเกิดไปตกดาวศุกร์ ดาวศุกร์ในที่นี้มันก็อาภัพอีกอะครับหรือมีเรื่องแบบ สิ่งสวยงามบันเทิงอะไรเยอะหน่อยครับ คนเข้ามาเยอะหน่อย
ไม่ตรงเนี้ยผมไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ยผมไม่ค่อย
ครับ
ตกเย็นมาก็เข้าบ้าน
สังคมครับ
อะไรประมาณเนี้ย
อืม
สังคมผมก็เป็นแบบ อย่างผมอยู่กรุงเทพเนี่ยตอนเนี้ยผมก็จะเป็นแบบสังคมใน พวกอาสามูลนิธิวิ่งช่วยสังคม
อ๋อครับครับครับ
บริจาคโลงอะไรเงี้ย
ครับครับครับ
เวลาวันหยุด แต่ประมาณนั้นในสังคมของผมแล้วก็มีกินเหล้าอะไรนิดหน่อยแต่ผมไม่ค่อยได้กิน
ครับครับ
เราก็จะไปนั่งคุยเล่นอะไรกับเขาอะไรเงี้ย
ครับ
ชอบประมาณนั้นมากกว่าเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้น
ครับ ก็ผ่านไปได้ดีครับถ้ามันอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับเพราะว่า โดยธรรมชาติมันก็ตกดาวหัวสมองการหาเงินอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วในปีนี้ครับแต่ถ้าถามว่าเรื่องโชคลาภนี่หลังวันเกิด ดีแน่นอน
ทำให้เกิดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมแล้วถ้าผมเปิดบริษัทเนี่ย
คือ ครับ
ดีไหม
พี่มีแผนว่าจะเปิดช่วงไหนครับ
อ่าประมาณเดือนหน้าครับ
เดือนหน้าใช่ไหมครับ
พอมีแนะนำไหมมีแนะนำไหมว่าต้องเปิดเดือนนี้อะไรอย่างนี้จดทะเบียน
ได้ ก็แนะนำได้ครับเป็นแนวทางครับก็เป็น
ครับ
ข้อยึดเหนี่ยว แล้วเรารู้วันยังครับที่จะเปิด
ยังเลยครับยังหาชื่ออะไรเตรียมพร้อมก่อนยังไม่รู้เลยครับ
อืม เพราะว่าในอนาคตพอย่าง39มันมีโชคลาภหรือว่า อิทธิพลจากราหูให้อิทธิพลที่ดีมากเลยครับแล้วก็ดาวพุธ จุติก็คือการเริ่มต้นหรือเติมเต็มนะครับก็คือสร้างสรรค์ ก่อเกิดธุรกิจเริ่มต้นนี้ได้ดีตามดวงดาวพุธที่จะให้อิทธิพล ในหลังวันเกิดนะครับ เราก็จะเหนื่อยปีนี้ก่อนแล้วพอหลังวันเกิดไปก็จะคล่องคล่องขึ้นนะครับ
อ๋อ อืม
เพราะว่าดาวเกิดพี่จะตกฟากพระอาทิตย์อยู่ในราชาโชคครับการงานจะเด่น
อืม
ครับพระอาทิตย์เรื่องงานจะเด่นมากครับ
เพราะว่าตอนเนี้ยงานอ่ะของปีที่แล้วอะเขาก็ติดต่อกลับมาก็เลยงงนะว่า แล้วคราวเนี้ยมันมีแผนขึ้นมาในหัวว่าอยากจะจดบริษัทอ่ะเพราะว่าลูกค้าอยากได้ชื่อบริษัทความเชื่อมั่น
ครับ
เวลาเราไปเสนองานเสนออะไรเงี้ยอย่างผมทำกระจกมีเนียมเหมือนอีทไง
อืม ครับครับ
อย่างผมทำเนี่ยผมก็คราวเนี้ยลูกค้าเนี่ยเขาอยากได้ความเชื่อมั่น ผมก็เลยอยากจะจดบริษัทเปิดติด ตั้งบริษัทขึ้นมาจะไปจดทะเบียนการค้าอะไรเงี้ย
ครับครับ
ใช่แล้วก็เลยอยากจะถามว่าถ้าผมจดปีเนี้ยหรือภายในเดือนสองเดือนเนี้ย มันโอเคไหมหรือว่ามันต้องมีกำหนดวันว่าวันนี้ดีแล้วมันจะอยู่ได้ยาวอะไรเงี้ย แล้วก็ดีเดี๋ยวผมหาชื่อบริษัทเนี่ยผมลองให้ อาจารย์ดูว่า
ครับครับ
ชื่อมันดีไหมเป็นมงคลไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับแล้วก็ดูเลขที่ด้วยครับมันจะได้แบบฮวงจุ้ยตรงตรงดาวที่สถิตที่ให้อิทธิพลว่า
อืม อืม
บริษัทที่จดอะเลขที่อะไรมันเป็นดาวอะไรแฝงให้อิทธิพลอยู่ครับ
อ๋อก็คือว่าถ้าผมจะจดเนี่ยผมจดที่บ้านก็คือออฟฟิศจะอยู่ที่บ้าน
ครับ
เป็นบ้านเลขที่302/99ซอยมันก็จะเป็นซอย54
302 ครับครับแต่ซอยเลขสวยแต่302
ครับ
5
3
/99เหรอครับ
99
ครับ 99 18 9 9เดี๋ยวแป๊บนะครับ 25 99 18 18 1 9 14เป็น5เป็นเลขที่ดีครับเป็นเลขพฤหัสดาวพฤหัสอิทธิพล คือครูบาอาจารย์แล้วก็ดาวพฤหัสที่อยู่ในภพมหาทรัพย์ดีแน่นอนครับ
จดที่บ้านใช่ไหมครับดีใช่ไหมครับ
ครับเลขเนี้ยดีแน่นอนเพราะเป็นดาวพฤหัส เลขห้า เพราะเลขห้าของพี่อยู่ภพมหาทรัพย์
อ๋อ
ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนและการเงินดีแน่นอนครับ
ครับ อืม
ครับ
เพราะว่าผมจะจดเพราะว่าเราจด จดบริษัทอ่ะเขาต้องใช้ ต้องมีสถานที่ตั้งก่อนถูกไหมครับ
ครับ
เพื่อเราถึงจะจดได้ผมก็จะจดที่บ้านผม
ครับ
แต่โกดังอ่ะผมจะไป ทำอีกที่หนึ่ง
ครับครับครับ
เวลาตัดเมตัดเส้นตัดอลูมิเนียมอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ครับครับครับแต่ชื่อก็คือหลักคือ รากฐานก็คือบ้านเราบ้านเลขที่ภูมิลำเนาเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็ถูกแล้วครับเพราะว่า ตอนนี้จะเป็น ตัวหลักครับของดาวพฤหัสที่จะให้อิทธิพล นะครับ
อ่าครับ
แล้วก็คือ ดวงหลังปีนี้ไปอะคล่องแน่นอนนะพี่
อืม
เดี๋ยวมันจะปังมันจะปังอีกหน่อยนึงอีก2
แล้ว
ปี3 ปีนี้จะแบบมหาภุมหาทรัพย์ขึ้นมาเยอะเลยครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วเราควรจะจดบริษัท เดือนไหนดีครับ แล้ววันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ
พอ
เดี๋ยวแป๊บคำนวณแป๊บนึงครับ
แนะนำ
33 4 38 38ตุลาพฤศจิกา ธันวา มกรา มกราแล้วกุมภาแล้วมีนา มีนาเมษา พฤษภามีนาเมษาพฤษภาพี่มีเลี้ยง3 เดือนนี้เป็นเดือนไหนครับ
มีนาเมษาเดือนนี้กุมภาเดือนหน้าก็มีนาถูกไหมครับ
ครับ
ก็มีนาก็ดีครับ
ครับมีนาก็ได้ครับเพราะว่าอยู่ในธาตุน้ำด้วยครับแล้วก็อยู่ใน อิทธิพลของดาวพุธดาวพุธก็คือธาตุน้ำเหมือนกันคือถ้าเดือนมีนาจะเป็นธาตุน้ำก็จะ อุดมสมบูรณ์หน่อยครับพี่
อืม ดีใช่ไหมครับแล้วถ้าปังเลยอะถ้าปังอะจดแล้วปังอะ
ครับครับ เดือนพฤษภามันอยู่ในมหาทรัพย์ก็ครับ แต่มันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นระหว่างมีนากับพฤษภาก็ อยู่ในหลักที่ดีครับพี่แต่ถ้าเรารีบก็เอามีนาได้เลยครับ
อ๋อ
ครับ
ได้ เออ
แล้ว39 40 40ก็ตกมหาภุมหาชนเป็นที่รู้จักก็น่าจะ ขึ้นไปเป็นขั้นๆนะครับ ชื่อเสียงการงานบริษัทนะครับ
ครับ ครับ
แล้ว
ผมว่าเริ่มจากศูนย์นี่แหละผมก็เริ่มจากศูนย์ไต่ทีละขั้นนี่แหละครับ
ครับ ครับ ไฮไล
ใช่เรา
ท์นี่อยู่ย่าง41 40เต็มเมื่อไหร่ครับมหาทรัพย์การงานเด่น แน่นอนครับ
อืมอ๋อ
ครับ
2 ปี
ครับ
40
นั่นแหละครับ ประมาณ2 ปีหน่อยๆ อันนั้นคืออนาคตหลังจากเราเปิดบริษัทหรือ การงานเราคล่องแล้วครับในอนาคตมันมีจุดปังอยู่ครับ
อ๋อครับ แล้วเรื่องโชคลาภมันก็หลังวันเกิดเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับถ้าดวงแบบโชคลาภแบบฟุกๆก็หลังมันเกิดเกินคาดหรือได้จากคนแก่คนเฒ่าครับ
อ๋อ คนแก่คนเฒ่าใครวะเนี่ยเหลือพ่อคนเดียวด้วยแม่ก็ไปแล้ว
<laughs> เหลือ เราต้องรอดูอาจ
ป้าตีไปแล้ว
จะถูกลอตเตอรี่ก็ได้มั้งครับ
ป้าตี เออป้าตีก็ไปแล้วเหลือลุงวังไง
ครับ
ตอนเนี้ย แล้วเป็นไงพ่อสบายดีไหม ไม่ได้กลับเลยกำแพง
ครับ ครับ
นานๆเทศกาลที
ครับก็ ดี
อืม
สบายดีครับแล้วณตอนนี้คือ เตรียมพร้อมที่จะเปิดบริษัทแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับมันผมคำนวณดูแล้วมันก็อย่างย่าง38เนี่ยมันก็จะเหนื่อยอย่างที่ผมบอกนะครับมันไม่ได้เก็บเพราะดาวมันมี เหน็ดเหนื่อยอยู่ครับพี่ดาวเกิดเราเองอ่ะมันเหน็ดเหนื่อยอยู่
ครับ
แต่โดยธรรมชาติและประธานหลักที่เสวยถึงอายุ54เนี่ยอยู่ในมหาทรัพย์แบบอิ่มเอิบเลยครับถือว่าให้อิทธิพลที่ดีการเงินจะคล่องในอนาคตนะครับจะได้เก็บ
อืม ครับ
เงินแน่นอนครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วผมจะถามเรื่องลูกน้อง
ครับ
คือตอนเนี้ยมัน โอ้โหแบบยากมากเลยมัน บริวารเรามันจะมีเพิ่มมีจะอยู่กับเรานานไหมมีต้องทำยังไง
ตอนนี้คือเหนื่อยแน่แหละเรื่องบริวารนะหลังวันเกิดไปจะลงตัวมากขึ้นครับพี่
อืม
ครับ
เพราะตอนนั้นเอ้มันทำอยู่กับผมมันก็ปีเมื่อปีใหม่ก็บอกอยากใช้ชีวิตเป็นส่วนตัว ก็ออกจากพี่ไป
ครับ
เออเออะนะเพื่อนเพื่อนอาจารย์นะ
ครับครับ
เออนั่นแหละ ก็เลยไม่รู้จะไปหา ช่างที่ไหนลูกน้องที่ไหน แถวกรุงเทพ
อืม
อืม ตอนนี้เหลือไม่กี่คนเอง3-4 คนเองลูกน้อง
ตอนนี้แหละครับอืม
ใช่ครับ พอถึงเหนื่อยผมวิ่งขึ้นเหนือล่องใต้วิ่งดูงานทำงานเองด้วย เสนอราคาเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็
ใช่มีแต่ค่าใช้จ่ายตอนเนี้ย
เดี๋ยวมีเข้ามาบริวารเดี๋ยวมีเข้ามาครับใจเย็นๆหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะได้มือขวาเข้ามาครับเดี๋ยวแต่ตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องดวงของเราด้วยเนาะที่
ลูกก็จะเข้าโรงเรียน อะไรนะครับ อ๋อ
ถ้าพูดถึงเรื่องดวงมันก็ต้องพูดถึงเรื่องดวงครับ มันก็ต้องมีอุปสรรคบ้าง
ครับ อืมครับ
ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้ถ้าเกิด จะ จดวันไหนลองทักมาใหม่พี่เดี๋ยว ผมจะบอกว่าวันอะไรดีครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ โอเคครับผม
ได้เลย
ครับ
ครับ
ครับครับ
แล้วผมต้องอะไรให้อาจารย์ไหมเนี่ย
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับครับค่อยเอาไว้โอกาสหน้าครับครับ
ได้ครับมาเทพก็ทิ้งกลางมาได้นะมาเที่ยวที่บ้าน
ครับ ครับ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  โอเคครับ
เห็นเที่ยวทุกที่เลยผมดูอยู่ในเฟซอ่ะ
ครับก็ออกเดินสายเดินดูดวงให้กับผู้ชมทางบ้านนี่แหละครับผมก็ดูดวงให้ตลอดพวกใครเม้นต์มาอย่างเงี้ยครับ
เออ
ผมก็ช่วยเหลือสังคมนี่แหละครับเพราะว่า
อ๋อ แล้ว ครับ
มันเป็นทางช่องด้วยไงครับ ทำลงช่องด้วย
เออผมก็เข้าไปดูในช่องอยู่
ครับครับครับโอเคครับ
ก็ เดี๋ยวยังไงก็แวะมาเที่ยวบ้านมาดูบ้านผมมั่งเป็นยังไงอะดีไหมมีฮวงจุ้ยดีไหมอะไรเงี้ยอาจารย์
ครับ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 ยินดีครับยินดีครับครับ
อ่า
สวัสดีครับ
มาแถวแถวกรุงเทพก็กินกลางมาได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ ดูดวงจากผู้ชม ทางบ้านนะครับเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยก็ สอบถามแนวทาง จะจด บริษัท แล้วก็ โชคลาภก็ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ครับก็ถึงตอนนี้ก็ หมดเวลาหมดอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านคนใดนะครับถ้ามีปัญหามีเรื่อง ราวชีวิตอยากจะสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะครับตามเม้นใต้ล่างนี่นะครับแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคนนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าทักมาแล้ว กลัว ไม่มีตังค์หรืออะไรไม่ต้องไปคิดเรื่องตังค์นะครับยินดี ให้คำปรึกษาทุกๆคนครับไม่คิดตังค์นะครับ ก็ ส่วนเรื่อง การงานการเงินแต่ละคนก็ค่อยดูกันทีละคนนะครับ สุดท้ายนี้ ก็ขอฝาก ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอาจารย์อ้น10แต้มด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ